เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 20 พฤศจิกายน 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าจะกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ ไทยร่วง1ขั้นรั้ง 118 ของโลก เวียดนามครองเบอร์1อาเซียนอย่างเหนียวแน่น โดยอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะฮะทีมชาติไทยร่วงมา1อันดับมาอยู่ที่อันดับที่ 118 ของโลก ขณะที่เวียดนามรั้งอันดับที่ 99 ของโลก และเป็นเบอร์ 1 ของอาเซียน ส่วนทีมชาติเบลเยียมยังครองเบอร์ 1 ของโลกณเวลานี้ โดยทางสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่านั้นประกาศอันดับโลกฟีฟ่าแรงกิ้งประจำช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2021 นี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อย วันศุกร์ที่ผ่านมาทีมอันดับที่ 1 ของโลกยังคงเป็นเบลเยียม ส่วนบราซิลขยับขึ้นมาอยู่ที่ 2 ฝรั่งเศสหล่นไปอยู่ที่ 3 อันดับที่ 4 และก็ 5 เป็นของทีมชาติอาร์เจนตินาในครั้งนี้ ส่วนด้านผลงานทีมจากทางเอเชีย ทีมชาติอิหร่านรั้งอันดับ 1 ของเอเชีย อยู่ที่อันดับที่ 21 ของโลก ตามมาด้วยญี่ปุ่น อันดับที่ 26 ของโลกนะฮะ ขณะที่ทีมชาติเกาหลีใต้เป็นที่ 3 ของเอเชีย อันดับที่ 33 ของโลก ส่วนเพื่อนบ้านเวียดนามนั้นรั้งอันดับที่ 99 ของโลก ยึดเบอร์ 1 อาเซียนอย่างเหนียวแน่น ขณะที่ทีมชาติไทยจากเดิมรั้งอันดับที่ 117 ของโลกล่วงมา 1 อันดับมาอยู่ที่อันดับที่ 118 ของโลก และก็เป็นอันดับที่ 2 ของอาเซียนณเวลานี้ นะผมเป็นว่างานนี้ไทยนะฮะยึดเบอร์ 2 อาเซียนเนี่ยมา 2 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องแก้ไขและต้องปรับปรุงเปลี่ยนใหม่ให้กลับมายึดเบอร์ 1 อาเซียนให้จงได้ในครั้งนี้ ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ธีราทรซบ BG เลกที่ 2 แค่ข่าวลือนะ หลังเหลือสัญญาโยโกฮาม่าอีก 1 ปี โดยแหล่งข่าววงในยืนยันธีราทรซบ BG ในเลกที่ 2 นี้เป็นข่าวลือ เหตุเพราะเจ้าตัวยังเหลือสัญญาโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทีมดังของทางเจลีกญี่ปุ่น แต่หากสัญญาหมดลงในฤดูกาลหน้าก็จะมีสัญญาใจจะย้ายมาร่วมทัพเดอะแรบบิทในอนาคตอย่างแน่นอน ตามที่มีกระแสข่าวลือออกมาอย่างหนาหูแล้วว่า อุ้มธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติไทย ที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทีมดังแห่งศึกเจลีก1ของญี่ปุ่น เตรียมย้ายกลับมาค้าแข้งเดอะแรบบิทบีจีปทุมในยอดทีมแห่งศึกไทยลีกอีกครั้งหลังจบฤดูกาล 2021 ในครั้งนี้ ซึ่งล่าสุดทางผู้สื่อข่าวนะฮะได้สอบถามไปยังแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้เกี่ยวกับประเด็นที่ธีราทรจะ comeback กลับมาค้าแข้ง BG ปทุมโดยได้รับคำตอบมาว่าแน่นอนครับธีราทรได้รับความสนใจจากทางเดอะแรบบิท BG ปทุมจริงและเคยมีการพูดคุยกันแต่หากจะบอกว่าจะกลับมาเล่นในช่วงนัดที่2ของฤดูกาลนี้ยังไม่ใช่อย่างแน่นอนครับเพราะทางธีราทรนั้นยังเหลือสัญญาอยู่กับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสอีก1ฤดูกาลและเจ้าตัวนั้นต้องการที่จะเล่นอยู่ในเจลีกอีกต่ออีก1ปีนอกจากนี้แหล่งข่าวยังระบุด้วยว่าที่ผ่านมาบอร์ดบริหารของเดอะแรบบิทนั้นได้มีการพูดคุยกับทางธีราทรและมีการให้สัญญาใจกันไว้หากโกอุ้มหมดสัญญาจริงและก็ไม่ได้เล่นต่อที่เจลีกก็จะกลับมาร่วมทีมเดอะแรบบิท BG ปทุมในอนาคตอย่างแน่นอนหากทีมยังต้องการตัวเขาอยู่ณเวลานี้นะผมเป็นว่างานนี้โกอุ้มของเรานะฮะถ้าเกิดว่าหมดสัญญาจากทางเจลีกเขาก็พร้อมจะกลับมาในศึกไทยลีกเช่นเดียวกัน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เดือดดาลที่สุดแล้ว5สิ่งที่ไม่ควรพลาดในศึกรีโวไทยลีกสุดสัปดาห์นี้ โดยกันนี้เผลอแป๊บเดียวศึกฟุตบอลรีโวไทยลีก 2021 เดินทางมาถึงนัดรองสุดท้ายของเลกแรกกันแล้วนะฮะโดยสถานการณ์ต่างๆยังคงเร้าใจไม่ว่าจะเป็นการขับเคี่ยวแย่งแชมป์ตอนนี้ต้องบอกว่าสภาพเริ่มชัดเจนแล้วว่าเหลือม้า3ตัวคือทรูแบงคอกยืนตระหง่านท้าลมหนาวบนหัวตารางคะแนนผู้ตามอย่างทางบุรีรัมย์และรองสุดท้ายแชมป์เก่า BG ปทุมที่ทำคะแนนได้ไล่จี้มาไม่ลดละในครั้งนี้ ส่วนม้ามืดอย่างทางชลบุรี FC เมืองทองและก็การท่าเรือ FC นั้นยังไม่สามารถการชื่อทิ้งได้เลยขณะที่ท้ายตารางก็เบียดกันหนีตายแบบร้อนระอุซึ่งต้องมาติดตามกันว่าเมื่อจบเลกแรกเนี่ยตำแหน่งของแต่ละสโมสรจะหยุดอยู่ตรงไหนกันแน่ดังนั้นในเกมช่วงสัปดาห์นี้จึงมีความสนใจไม่เบาแล้วมีอะไรที่ต้องโฟกัสเป็นพิเศษไหมเราได้คัด5ข้อนะฮะมาให้ท่านผู้ชมนั้นได้ฟังกันดีกว่าว่าจะมีอะไรกันบ้างก่อนที่ศึกจะมาถึงในช่วงวันเสาร์นี้เรามาเริ่มจากที่1กันก่อนก็แล้วกันซูราก้า comeback พาปราสาทสายฟ้าบูจงอางพยองนะ หลังจากที่ถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งที่จะได้แชมป์รีโวตอนนี้ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ออกอาการเป๋ซะแล้วเมื่อไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยในเกมลีก3นัดหลังสุดนี้แถมพ่ายไปอีก2นัดเสมอ1โดยเฉพาะเกมล่าสุดที่บุกไปโดนชลบุรี FC หมดยำเอาไป2-0 ซึ่งการเจอกับทางจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดในศึกดาร์บี้แมตช์แดนอีสานพวกเขาจำเป็นต้องเดินหน้าคว้า3แต้มให้จงได้หากต้องการลุ้นแชมป์ยาวๆในครั้งนี้ แต่งานนี้บอกได้เลยว่าไม่ง่ายอย่างแน่นอนเพราะว่าทีมเยือนเริ่มทำผลงานได้ดีขึ้นและขุมกำลังก็ล็อกลงล็อกแล้วนะฮะแล้วก็คงสู้ถวายหัวอย่างแน่นอนแต่ข่าวดีก็คือทีมของปราสาทสายฟ้า ก็คือการได้โรบินซูราก้ากองหลังทีมชาติอิรักกลับมาประจำการในแนวรับกันอีกครั้งหลังเสร็จสิ้นภารกิจในฟุตบอลโลกปี 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 3 หรือ 12 ทีมสุดท้ายคงทำให้ทีมแกร่งขึ้นลุ้นคืนร่างเทพคว้า 3 แต้มในเกมนี้ไม่เช่นนั้นโอกาสที่จะถูกทรูแบงคอกทำคะแนนทิ้งห่างก็มีสูงเกมนี้จึงน่าจะสนุกเร้าใจชนิดที่แฟนบอลทั้ง2ทีมไม่ควรจะพลาดในครั้งนี้ จะมาข้อที่ 2 สวัสดิ์แคทอาสาดับซ่าฉลามชนนะ นี่คือเกมที่มีความหมายสำหรับทั้ง2ทีมเป็นอย่างมากโดยเจ้าบ้านสวัสดิ์แคทนครราชสีมามาสด้า FC แม้จะสะดุดแพ้ให้กับทางราชบุรีมิตรผล FC ในเกมล่าสุดแต่ฟอร์มการเล่นในบ้านยามเฝ้ารังเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่เสมอเพราะแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นหลังโดนทางทรูแบงคอกไปบุกอัดไป 0-2 ในครั้งนี้ ขณะที่ทางฉลามชลชลบุรี FC แม้จะมีช่วงออกทะเลไปบ้างแต่สามารถกลับมาเข้าฝั่งได้อย่างรวดเร็วโดยการใช้ความสดของแข้งดาวรุ่งทำให้ 5 เกมหลังสุดนั้นพวกเขาเนี่ยไม่แพ้ใครชนะ 4 เกมรวดแถมล่าสุดเอาชนะบุรีรัมย์มาได้นั้นยิ่งทวีความมั่นใจมากอีกโขเลยนะฮะซึ่งแน่นอนว่าฐานะเจ้าบ้านทางสวัสดิ์แคทเนี่ยของโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นหมายมั่นปั้นมือว่าจะเอาชนะอาคันตุกะจากลุ่มน้ำเค็มไม่จงได้แต่โค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐจะยอมหรือไม่นั้นหลัง 90 นาทีจะได้รู้กันว่าจะเป็นเช่นไร จะมาข้อที่ 3 เดอะองเจอทีมเก่าฟอร์มสุดฮอตนะ โดยหลังจากประกาศลาออกจากทัพทางสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC หลังคุมทีมได้เพียงแค่ 11 นัดโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนก็ได้งานใหม่ทันทีเมื่อถูกทางบีจีปทุมรังเก่านะฮะประกาศแต่งตั้งเป็นกุนซือคนใหม่แทนที่ออเรลิโอวิทมากุนซือเลือดจิงโจ้ออสเตรเลียหมายทำผลงานเทพก็ตามทีโดยการประเดิมสนามคุมทีมครั้งที่ 2 นี้โค้ชโอ่งจบลงด้วยค่าน้ำตาเมื่อโดนพญาไก่ชนหนองบัวพิช FC และเพื่อนซีอย่างทางโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่อนตระกุลซัดดับไป 3-1 แถมการมาพาเดอะแรบบิทบุกถิ่นแพ้สเตเดียมไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอนเมื่อสิงห์เจ้าท่าคืนฟอร์มดุและเก็บชัยชนะมาแล้ว 2 นัดรวดเชื่อมาว่าแรงฮึดของการท่าเรือไม่สูงอย่างแน่นอนหากเกมนี้โค้ชโอ่งพาพลพรรคเดอะแรบบิทไปแพ้อีกบางทีภาพที่สวยงามเมื่อกันที่แล้วจะถูกเปลี่ยนเป็นเมฆอึกครึมนะฮะและทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสกระเด็นตกเก้าอี้กุนซือชนิดที่แบบไม่จบฤดูกาลก็เป็นได้รับรองว่าเกมนี้จะออกรสชาติแนวความเผ็ดร้อนระดับ 5 ดาวชนิดที่แฟนบอลห้ามพลาดทุกวินาที ต่อมาข้อสุดท้ายนะผมงานนี้ศึกรวมรุ่นแข้งเทพกิเลนกับการเดิมพัน3แต้มในครั้งนี้ นี่คือการรวมอดีตนักเตะเก่า มารวมกันมากที่สุดแล้วในเกมหนึ่งของศึกรีโวไทยลีกในรายการนี้เมื่อแข้งเทพทรูแบงคอกจ่าฝูงจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของกิเลนผยองเมืองทองในครั้งนี้ โดยแข้งเทพมีอดีตนักเตะกิเลนผยองเพียบไม่ว่าจะเป็นมิก้าชูนนศรีทิสตองโดพิรพัฒน์นชยาธิติพันธ์พ่วงจันทร์และก็แฮเบอร์ตี้เฟอร์เดสที่พ้นโทษแบนกลับมาพอดิบพอดีขณะที่ทางโค้ชแบนชัตวันศรีปานเป็นกุนซือคนสุดท้ายที่พาทีมกิเลนผยองคว้าแชมป์ลีกสูงสุดเมื่อปี 2016 นะฮะ ซึ่งทางฝั่งทางกิเลนผยองเนี่ยก็มีอดีตศิษย์เก่าของแข้งเทพก็คือมาริโอยูลอฟสกี้กุนซือที่จะพ้นโทษแบนมาคุมทีมข้างสนามกันอีกครั้งซึ่งถือว่าจังหวะพอเหมาะกันเหลือหลายเป้าหมายของทั้งคู่นั้นไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนอกจากการคว้า3แต้มให้จงได้โดยเฉพาะเจ้าบ้านที่ต้องการทำคะแนนฉีกหนีผู้ตายมากที่สุดในครั้งนี้นี่คืออีกหนึ่งบิ๊กแมตช์วันอาทิตย์ที่ไม่ควรจะพลาดเป็นอย่างยิ่งในครั้งนี้อย่างแน่นอนและนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 20 พฤศจิกายน 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ